ชื่อแวนด้านะคะ
ชื่อเมย์นะคะ
วันนี้เราก็มาถ่ายแบบให้ไมเซล่า
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกสนุกมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้รู้สึกได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆหลายอย่างมาก แล้วก็พี่ๆในทีมงานก็ใจดีนะคะ ก็คือ enjoy กันทั้งกองเลยค่ะ
ปกติแต่งหน้ากันหรือเปล่าคะ
แต่งค่ะ แต่งเกือบทุกวันเลย เวลาไปมอก็แต่ง ถึงแม้จะใส่แมสแต่เราก็ยังแต่งหน้าอยู่นะคะ
ก็มีบางวันค่ะ เพราะว่าบางวันขี้เกียจแต่งหน้าไปเรียนค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่เก๋ค่ะ เป็นผู้เชี่ยวชาญผิวสโลลักวันนี้เรามาบุกกองถ่าย Micellar Cleansing Water Product ใหม่ของสโลลักค่ะ
พี่เอสโลรักค่ะ ทำธุรกิจเสริมความงามสโลรักอุบลราชธานีค่ะ
ฝ่าน้ำท่วมมาปะคะวันนี้
ฝ่ามาเลยค่ะ ตอนนี้น้ำกำลังลดแต่เราก็ไม่ท้อถอยในการเข้ามาบุกกองวันนี้ค่ะ ลุยน้ำมาเลย
อ่ามา โอเคแล้ววันนี้ชอบแอคไหนมากสุดคะ
วันนี้ชอบแอค ตัวที่ถือ micellar ค่ะ แล้วก็ตัวแป้งค่ะ
อ่า
อ๋อ
แป้งนี่โอมากเลย
ชอบ act ตอนที่ถ่ายเป็น winter ค่ะ ตอนที่ถ่าย winter มันจะใส่เสื้อคลุมแล้วก็ถ่ายแล้วก็รู้สึกสนุกดี
แล้วเวลาโชว์กับผลิตภัณฑ์อะชอบท่าไหนมากที่สุด
หนูชอบตอนถ่ายรวมกันเป็นครอบครัวมันเหมือนครอบครัวค่ะ ก็เลยชอบ
Family
แล้วท่าล่ะ
ท่าเหรอ ท่านี้ ปิดตาข้างมือ
ชอบเซตที่ถ่ายรวมกันค่ะ ดูเป็นเราเป็นครอบครัวสโลลักดี
ท่าที่ชอบท่าประจำ
นี่ค่ะ
เอาอีกสามแอคให้ขอสามแอค
อ่ะ
ของ cleansing micellar นะคะก็คือมันเป็น cleansing ที่พอเราใช้เนี่ย ผิวของเราจะไม่แห้งตึงหลังจากใช้นะคะ ผิวเราเนี่ยยังมีความชุ่มชื้นอยู่
มีความนุ่ม
ใช่
หลังที่เราใช้แล้ว
มีความนุ่มใช่ แล้วก็อ่อนโยนมาก แล้วก็ไม่ทำให้เกิดสิวด้วยค่ะ
ตัวนี้ก็ได้ลอง test ก่อนแล้วนะคะ เพราะว่าตอนก่อนที่บริษัทเขาจะทำออกมาเนี่ยเขาก็ได้ส่งมาให้เรา test ชอบมากๆค่ะ แล้วก็ request ให้ออกเลย เพราะว่าตัวนี้ทำความสะอาดเช็ดแค่ครั้งเดียวก็เกลี้ยงแล้วค่ะ พี่เป็นคนที่แต่งหน้าแล้วก็อายไลเนอร์นะคะ ใช้ตัวนี้เช็ดนี่เกลี้ยงทำความสะอาดเหมาะสำหรับคนที่แต่งหน้าจัดๆนี่คือ cleansing ได้ดีมากๆเลยค่ะ แนะนำค่ะ
ก็ฝาก Micellar Cleansing Water ของเราด้วยนะคะ ส่วนตัวพี่เก๋ใช้เนี่ยก็รู้สึกว่ามันดีมากๆเลยเช็ดทำความสะอาดเครื่องสำอางเนี่ยก็ ออกได้อย่างสะอาดหมดจดแล้วก็ไม่ตกค้างที่ผิวด้วยค่ะ ผิวไม่ระคายเคือง
ไม่ได้เชียร์เพราะอยากขายใช่ไหมคะ
ไม่ได้เชียร์เพราะอยากขายค่ะ เพราะว่าอันนี้ทดลองเองจริงๆ แล้วก็ใช้เองจริง ตัวไหนที่พี่เก๋จะเอาไปให้ลูกค้าใช้เนี่ยต้อง test แล้วต้อง มั่นใจว่าดีค่ะ ก็ฝากติดตามนะคะ ศูนย์ความงามสโลลักของเราด้วยนะคะ ของพี่เกดมีทั้งหมด 5 สาขาตามข้อมูลด้านล่างนี้เลยค่ะ
มีที่ไหนบ้างคะพี่เก๋
มีที่พระราม2นะคะ ซอยท่าข้าม แล้วก็ซอยกำนันแม้นนะคะ แล้วก็สาขาประชาอุทิศทุ่งคุ สมุทรปราการซอยโรงพยาบาลเปาโล รวมถึงสาขาบางพลีด้วยค่ะ
ฝากติดตามศูนย์ความงามสโลรักษ์อุบลด้วยนะคะ ของเรามี 3 สาขาค่ะ มีสาขาหน้าทุ่งศรีเมือง มีสาขาหน้ามอราชภัฏอุบล แล้วก็มีสาขาโซนตลาดบิ๊กซีอุบลค่ะ
ก็อยากจะฝากทุกคนนะคะที่แต่งหน้าทุกวันหรืออาจจะแบบว่าแต่ง everyday look ไม่ว่าจะแต่ง everyday look หรือจะเป็นลุคที่มันหนักๆก็ตามก็เชิญชวนให้ทุกคนมาใช้ Micellar นะคะ สามารถกระจัดคราบได้อย่างก็ลึกซึ้งอยู่ค่ะ
แล้วก็จะขอฝากช่องทางการติดตามนะคะ เป็นเพจ Facebook IG Sarolux Thailand ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เรามีรายการท่องเที่ยว เที่ยวสบายๆ สไตล์สโรรักนะคะ ที่ on air อยู่ใน YouTube Sarolux Thailand นะคะ ก็ฝากติดตามกันเยอะๆนะคะ เผื่อว่าถ้ากระแสดีเราอาจจะมีซีซั่น2นะคะ โดยถ่ายทำโดยคุณแม่ของพวกหนูเอง
ค่ะสำหรับศูนย์ที่เข้าร่วมโครงการนะคะของบริษัทเองก็จะมีการแจกผลิตภัณฑ์ทดลองของตัวน้องไมเซล่านะคะซึ่งทุกศูนย์สามารถเข้าร่วมโครงการได้นะคะซึ่งเดี๋ยวเงื่อนไขอะไรต่างๆนี้ก็เดี๋ยวทางบริษัทจะแจ้งอีกครั้งหนึ่งรับไปใช้กันได้ง่ายๆเลยนะคะสำหรับตัวน้องไมเซล่าค่ะ